สวัสดีครับเพื่อนๆลุงป้านะ อา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเพื่อนนะก็ขอให้เพื่อน ร่ำรวยเงินทอง ทำกิจการใดๆก็ขอให้ ราบรื่นประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะเป็นคลิปแรกของปีนั่นเพื่อนนะก็ มารับชมรับฟังคือว่าเพื่อนตั้งใจเลยตั้งใจฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบผมเพราะว่าผมจะหาข้อมูลข้อมูลจำนวนการสร้าง วิธีการดูเหรียญเนี่ยปีของนั้นๆก็รายละเอียดก็ไม่เยอะก็ตั้งใจฟังนะครับผมก็เป็นหลวงพ่อคูณรุ่น นั่งผานบ้านคลองนั่นเพื่อนนะเพราะว่าราคาก็ยังพอจับต้องกันได้นั้นเพื่อนก็ไปรับชมรับฟังไปเรื่อยนั้นเพื่อนนะเพื่อนจะได้รู้นั้นเพื่อนนะ ประมาณนี้คือว่า เพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เข้าใจคือว่า เวลาเพื่อนไปเจออ่าไปเจอตามบ้านตามแผงหรือว่าไปเจอที่เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนอยากจะเช่าหาบูชาจากผมผมก็ยินดีจะแบ่งปันให้ในราคาที่ว่าเออพอเหมาะพอควรนั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมก็บวกอ่าบวกค่าข้อมูลค่าวิชาชีพอันนี้ก็ปกตินั่นเพื่อนนะ อ่าอ่าผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเพื่อนเพื่อนๆจะได้รู้คือว่าดูคลิปจากผมเนี่ยเพื่อนสามารถอ่าไปรับเช่าอ่าไปเช่า ด้วยตัวเองได้เลยนั่นเพื่อนนะแต่เพื่อนตั้งใจผมไม่ยาวอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะเป็นเหรียญอ่านั่งพานนั่นเพื่อนนะไม่ใช่ชนะมานั่นเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติพร้อมทั้งเทคนิคอ่าจุดเป็นจุดตายให้ดูนั่นเพื่อนนะอันนี้ก็จะเป็นกล่องนั่นเพื่อนนะ อ่า step แรกนั่นเพื่อนนะอ่าพระรุ่นนี้นะผมขอบอกเงี้ยส่วนมากอ่าที่ว่าไปขอที่บ้านคลองนะที่จังหวัดชลบุรีนั่นเพื่อนนะที่ว่าอ่าไปได้มาส่วนมากเขาจะทิ้งกล่องกันทิ้งกล่องแล้วก็เอาเหรียญไปคล้องมั่งเอาเหรียญไปเลี่ยมมั่งนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นกล่องก็ถึงไม่ค่อยจะอ่าพบเจออะไรส่วนมากก็จะเป็นแบบเหรียญล้วนๆเปล่าๆแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่าบางท่านก็ชอบแบบแดงอ่าบางท่านก็ชอบแบบแดงๆบางท่านก็ชอบแบบดำๆคลาสสิกคลาสสิกมีคราบเบ้าแบบนี้กันแล้วแต่นั้นเพื่อนนะอ่าทีนี้อ่า มาดูอ่าวิธีอ่าเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวผมจะแจ้ง อ่าราคากับ ประวัติการสร้างนั้นเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนจะได้ อ่าดูเป็นนั่นเพื่อนนะทีนี้อ่านั่งพานบ้านคลองนั่นเพื่อนนะนั่งพานบ้านคลองอ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูเทคนิคเทคนิคการดูอ่าดูหน้าเหรียญหน้าเหรียญด้านหน้านั้นเพื่อนนะอ่าจะเป็น หลวงพ่อคูณท่าน นั่ง สมาธินั้นเพื่อนนะ อ่าความคมชัดต้องมาอันดับหนึ่งนั่นเพื่อนนะอ่าข้างล่างด้านฐานก็จะเป็นรูปกวางนั่นเพื่อนนะอ่าเพื่อนก็ดูรายละเอียดประมาณนี้นั่นเพื่อนนะอ่าให้มันชัดเจนทีนี้อ่าเพื่อนๆกับพลิกมาเลยก็ได้ด้านหลังเลยก็ได้นั่นเพื่อนนะดูด้านหน้าพอประมาณแล้วเงี้ยเพราะว่าผมจะไม่บอกเยอะนั่นเพื่อนนะอ่าเพื่อนกับพลิกมาเลยเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะดูเป็นแล้วหลายท่านก็ยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ดูเพิ่มเติมอีกนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆอ่าพลิกมาปุ๊บเพื่อนๆก็ดูนะเพื่อนนะ อ่าที่บริเวณใต้หูเหรียญนั่นเพื่อนนะใต้หูเหรียญนั่นเพื่อนนะอาจจะเป็นครีบนั่นเพื่อนนะเห็นไหมผมไม่ชี้พระนั่นเพื่อนนะหูหูหูนี่ต้องกลมนั่นเพื่อนนะไม่มีอ่ารอยถอดไม่มีอะไรนั่นเพื่อนนะใต้บริเวณใต้หูนั่นเพื่อนนะใต้หูจะเป็นอ่ารอยคีบแบบนี้นั่นเพื่อนนะแล้วบริเวณอ่า ขอบแป้นอ่าเนี่ยไล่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 ลงไปเนี่ยจะเป็นแบบรอยมิลลิ่งนั่นเพื่อนนะจะเห็นแบบชัดมั่งเห็นแบบลางๆมั่งนั่นเพื่อนนะอ่าแต่จุดตายดูนี่นะใต้หูเหรียญนั่นเพื่อนนะจะเป็นแบบครีบแบบซ้อนแบบนี้นั่นเพื่อนนะมีมีทุกทุกองค์ทุกเหรียญนั่นเพื่อนนะ นี่นะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะอ่าเหรียญรุ่นนี้ไม่มีตอก ลันเลขนั่นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเป็นชนะมารบ้านไร่อันนั้นมีนั่นเพื่อนนะอ่าหูเหรียญนั่นเพื่อนนะจะดูดูได้หลายเหรียญนั่นเพื่อนนะเพื่อนจะ ได้มีอ่าจะได้เปรียบเทียบกันนั่นเพื่อนนะ นี่นะจะมีรอยครีบนั่นเพื่อนนะรอยครีบเหมือนรอยอ่าเกิดจากบล็อกนั่นเพื่อนนะก็จะเป็นครีบแบบนี้นั่นเพื่อนนะนี่แหละเห็นไหม อ่า นี่อันนี้ยิ่งชัดนั่นเพื่อนนะเหมือนกันมีมีหมดทุกเหรียญนั่นเพื่อนนะอาจจะเป็นอ่ารอยเล็กรอยน้อยเนี่ยครีบอย่างเงี้ยยังไงต้องมีนั่นเพื่อนนะตรงเนี้ยคือว่าอ่าของเก๋ยังทำไม่ได้นั่นเพื่อนนะอ่าถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ อ่า ต้องมีจุดดูเดี๋ยวก็เป็นขอบตัดถ้าขอบตัดนี่ก็จบเลยนั่นเพื่อนนะทำไม่ได้แน่นอนนั่นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะมีครีบ เหมือนเป็นเส้นวิ่งมาอ่าประจบแล้วก็มีรอยครีบใต้หูเหรียญนั่นเพื่อนนะอ่าใต้หูเหรียญนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวจะลองตีกล้องให้ดูนั่นเพื่อนนะ อ่า นี่นั่นเพื่อนนะ เป็นครีบ นี่นั่นเพื่อนนะ อ่านี่แหละนี่แหละใต้หูเหรียญแบบนี้นั่นเพื่อนนะเห็นไหม นี่แหละจะเป็นรอยครีบอ่ารอยครีบรอยคาบที่ว่าเส้นประสานเกิดจากบล็อกนั่นเพื่อนนะจะเป็นแบบนูนๆอ่าแบบนี้นั่นเพื่อนนะ อ่า นี่แหละผมจะตีกล้องให้เพื่อนๆจะได้ชัดเจนนี่นะผมไม่ชี้นั่นเพื่อนรู้อยู่แล้วเนาะเนี่ยจุดเนี้ยเพื่อนๆพลิกมาเลยอันดับแรกพลิกแป๊บเนี่ยจะมีแบบเนี้ย นี่รอยครีบแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะทีนี้มาดูอ่า รายละเอียดด้านหน้านั้นเพื่อนนะก็ความคมชัดนั้นเพื่อนนะเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ รายละเอียดอ่าดวงตา ท่านอันนี้เป็นองค์ประกอบอยู่แล้วนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนดูเป็นอยู่แล้วอ่าแล้วดูกวางเนี่ยกวางก็จะมีอ่ามีจุดมีกอหญ้าแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่านี่ก็ดูอ่าส่วนนี้คือว่าเป็นองค์ประกอบนั่นเพื่อนนะองค์ประกอบคือว่าต้องมีอ่าอ่ายังไม่ใช่จุดตายนะอ่าเพื่อนก็ดูผ่านๆอย่างเงี้ยดูเงี้ยกวางชัดเจนอ่ากวางดาวชัดเจนนั่นเพื่อนนะมีกอหญ้าแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนนะแบบนี้นั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนนะ อ่ามันดูเหรียญอื่นดูครีบเหรียญอื่นนะเพื่อนนะดูได้หลายเหรียญนั่นเพื่อนนะ ใต้หูนะเนี่ยอันนี้ก็มีเห็นไหมเพื่อนเนี่ยจะเป็นรอยคาบแบบนี้นั่นเพื่อนนะ อ่าเรียกรอยคาบรอยคีบไปได้เนี่ยแบบนี้ต้องมีทุกเหรียญนะอ่าเหรียญบ้านคลองนั่นเพื่อนนะนั่งพานนั่นเพื่อนนะนี่นะอ่าจุดอันนี้คือว่าเป็นจุดตายเลยก็ได้นะเดี๋ยวจะมาดูขอบตัดอีกเพื่อนเห็นไหมตามขอบแป้นขอบนี้ก็จะเป็นมีรอยมีลิ่งแบบนี้นั่นเพื่อนนะรอยกึ่งอ่ะอ่าชัดมั่งไม่ชัดบ้างนะแล้วแต่เหรียญอ่าใครเก็บสภาพดีก็เห็นชัดใครเก็บอ่าของแบบไม่ได้เลี่ยมกรอบก็อาจจะจางๆหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีทุกเหรียญนั่นเพื่อนนะอ่าโดยเฉพาะจุดนี้อ่ามาดูดูเหรียญอื่นบ้างนะเพื่อนนะดูเหรียญอื่นบ้าง อ่า นี่นั่นเพื่อนนะนี่นะอ่านี้ก็ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยเพื่อนเห็นไหม อ่าเป็นรอยคีบแบบนี้นะอ่านี่แหละเพื่อน จุดสลบเลยตรงนี้อ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูอ่าขอบตัดเลยอ่าขอบตัดง่ายๆเลยทีนี้มาจบที่ขอบตัดไปเลยนั่นเพื่อนนะเอาดูสัก อ่าสามสี่เหรียญไปเลยนั่นเพื่อนนะ เป็นตัดฉีกนั่นเพื่อนนะตัดฉีกนั่นเพื่อนนะอืม อ่ะสามเหรียญก็น่าจะพอนะนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะ เป็นรูปตัดฉีกแบบนี้นั่นเพื่อนนะ ชัดเจนนั่นเพื่อนนะนี่นะ อ่า เพื่อนๆดูเลยนี่นะ นี่นะนี่นี่นี่เพื่อนๆเห็นอ่าตรงท้ายไหมอ่าตรงข้างล่างนะรอยขยักเห็นเพื่อนเห็นไหมอ่าเนี่ยรอยตัดเหมือนกันเดะเลยนั่นเพื่อนนะนี่ตรงจุดข้างล่างนี้ก็ได้ เห็นไหมอ่ามันดูอีกฝั่งหนึ่งดูอีกฝั่งหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งอ่ารอยตัดนะ ซึ่งเป็นจุดอะไรที่ว่าอ่าเรา จ่ายตังค์ได้เลยนั่นเพื่อนนะนี่นะรอยตัด ทีนี้อ่าเพื่อนๆมาดูตรงนี้เลยอ่าท้ายเหรียญสมมุติอ่าเหรียญอ่าไม่ได้เลี่ยมนะแต่ถ้าถ้าเหรียญที่ว่าเขาเลี่ยมมานั้นเพื่อนก็ดูใต้หูนั่นเพื่อนนะถ้าเลี่ยเหรียญที่ว่าเขาเลี่ยมมานั้นเพื่อนก็ดูใต้หูตรงมีรอยคีบแบบนี้ก็คือว่าอ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเพื่อนนะนี่นะรอยคีบปิ้นปิ้นแบบนี้รอยคีบรอยคาบนั่นเพื่อนนะนี่นะใต้หูเหรียญนะอ่าทีนี้มาดูขอบตัด อันนี้ส่วนตัวที่ว่าผมดูนั้นเพื่อนนะผมจะดูนี่เลยเพื่อนๆดูใต้เลยใต้เหรียญเลยคือดูใต้เหรียญเลยนั่นเพื่อนนะนี่นะจับมาแบบนี้ก็ได้นั่นเพื่อนนะใต้เหรียญเลยก็ได้แบบนี้นั่นเพื่อน นี่ ได้เหรียญแบบนี้เพื่อนดูเลยเนี่ย จะเป็นรอยขยักนั่นเพื่อนนะเห็นเพื่อนเห็นไหมอ่าอย่างนี้ก็ได้ชัดเจนนั่นเพื่อนนะจะเป็นรอยขยักขยักขยักแบบนี้นั่นเพื่อนนะรอยโค้งโค้งขยักขยักตามนี้ถ้าเป็นเหรียญเก๊นั้นเพื่อนนะเหรียญเก๊น่ะมันจะเป็นปืดไปเลยไม่มีไม่มีอ่ารอยขยักแบบนี้อ่าเพื่อนเพื่อนดูแบบนี้ก็ได้เนี่ยจะไม่มีรอยขยักแบบนี้นั่นเพื่อนนะอันนี้จะของแท้ต้องเป็นรอยขยักแบบนี้อ่าเพื่อนเคปรูปไว้ก็ได้นั่นเพื่อนนะเคปรูปไว้ก็ได้เอาไว้ดูนั่นเพื่อนนะนี่นะอันนี้เป็นจุดที่ว่าส่วนตัวผมนะดูนะเพราะว่าผมเคยไปเห็นอ่าของเก๊แล้วอ่าก็เหรียญก็ สองสามร้อยก็หลายบาทโน้นเพื่อนเนาะผมก็เลยไม่เช่ามาจะเป็นแบบปืดเป็นแบบปืดไปเลยนั่นเพื่อนนะผมไม่ชี้นะจะอ่าเหรียญแท้ต้องเป็นรอยขยักแบบนี้นะเพื่อนนะอ่านี่คือจุดตายนั่นเพื่อนนะสำหรับผมนะอ่า แล้วถ้าเกิดอ่าอีกทีนึงทวนถ้าเกิดพระเลี่ยมอยู่ในกรอบอ่าดูขอบไม่ได้อ่าขอบไม่ได้เพื่อนดูนี่เลยใต้แป้นหูนี่แหละนี่ นี่ ดูขอบไม่ได้ทำไงนี่นั่นเพื่อนนะนี่เพื่อนเคฟไปเลย นี่ต้องมีรอยแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะอ่าหมอนรอยแบบนี้เพื่อนจ่ายตังค์ไปเลยก็ได้ไม่ต้องดูขอบตัดก็ได้ต้องเป็นธรรมชาติด้วยนั่นเพื่อนนะถ้าดูแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเป็นรอยถอดอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนั่นเพื่อนนะเพื่อนต้องดูเลยเนี่ยตรงเนี้ยจุดนี้สำคัญในจุดเดียวก็ได้นั่นเพื่อนนะ อ่าโอเคนั่นเพื่อนนะคลิปจะได้ไม่ยาวเดี๋ยวผมจะมาบอกทีนี้ผมจะมาบอกไล่เรียงอ่าวัตถุประสงค์การจัดสร้างอ่าแล้วก็จำนวนการจัดสร้างนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้มีความรู้นั่นเพื่อนนะอ่าทีนี้อ๋อลืมไปเพื่อนดูโค้ดอืม โค้ด สำหรับเนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะเนื้อทองแดงก็จะมีสาม สามโค้ดนั่นเพื่อนนะจะมีโค้ดณ ณหัวน็อตนั่นเพื่อนนะบางคนก็เรียกว่าอ่า อ่าณหัวกลมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่กลมนั่นเพื่อนนะจริงๆแล้วตรงนี้ไม่กลมนั่นเพื่อนนะ อ่าจะมีโค้ดณโค้ดยาแล้วก็โค้ดณอ่าเม็ดงานั่นเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวมาดูโค้ดณก่อนก็ได้นะไล่ๆไปเพื่อนจะได้ไม่งงนะอ่า โค้ดณแบบนี้นั่นเพื่อนนะจะมีต่อโค้ดนะแต่ไม่มีรันหมายเลขนั่นเพื่อนนะ อ่าเพื่อนรอดูเนี่ยเพื่อนสังเกตดีๆมันจะไม่กลมนั่นเพื่อนนะถ้ากลมเนี่ยเพื่อนๆตีเก๊เลยอ่าเนี่ยมันจะเป็นอ่ารอยหัวน็อตนะเพื่อนรู้จักหัวน็อตไหม เนี่ยจะเป็นเหลี่ยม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 แบบนี้นั่นเพื่อนนะอันนี้คือตัวณนั่นเพื่อนนะ โค้ดณหัวน็อตนั่นเพื่อนนะซึ่งอ่าเนื้อทองแดงอ่ะเนื้อทองแดงจะมีอ่าโค้ดณหัวน็อตแล้วก็มีณเม็ดงาแล้วก็มีโค้ดยานั่นเพื่อนนะอ่ามีทั้งสามโค้ดเลยนะครับผมอ่า นี่นะเป็นหัวน็อตแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่า ทีนี้มาดูอ่า โค้ด อ่า นะ อ่าอันนี้เนื้อทองแดงนะผมขอบอกนี่อันนี้โคดนะเหมือนกันแต่ว่าเป็นเม็ดงาเม็ดงาก็เป็นแบบอ่าเม็ดงาเนี่ยเพื่อนนะนี่นะ อ่านี่แบบนี้เลยนะเพื่อนนะ อ่าหรือว่าเพื่อนจะดูอ่าดูโค้ดแบบนี้เพื่อนก็อ่าสังเกตอย่างเงี้ยอ่าเพื่อนดู ถ้ามีโค้ดอ่าตอกชัดๆแบบนี้เป็นโค้ดตอกนั้นเพื่อนนะถ้าโค้ดหล่อเพื่อนก็วางเลยอ่าถึงใครจะบอกว่าแทนเพื่อนก็ไม่ต้องไปเช่าอ่าต้องโค้ดตอกแบบนี้อันนี้เม็ดงานะเม็ดงานั่นเพื่อนนะสำหรับเนื้อทองแดงนะจะมีทั้งสามโค้ดเลยนะที่พบเจอนั้นเพื่อนนะเนื้อทองแดงนะ อ่า นี่นะเพื่อนนะอันนี้เม็ดงานะอ่าต่อไป ต่อไปจะเป็นโค้ดยาอ่าโค้ดยา โค้ดยาเม็ดงานั่นเพื่อนนะนี่นะโค้ดยา โค้ดยาแบบนี้นั่นเพื่อนนะนี่ ซึ่งจะเป็นอ่าโค้ดเป็นอักขระที่ว่าหลวงพ่อคูณชอบอ่าท่านจะนำมาอ่าตอกหรือว่าอ่านำมาเขียนมาจานประจำนะเพื่อนนะในวัตถุมงคลของท่านนะอ่าสำหรับเนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะมีแค่สามโค้ดนี้เท่านั้นนั่นเพื่อนนะอ่านี่นะทีนี้อ่ามาดูอ่ามาดู ประวัติการจัดสร้างนั่นเพื่อนนะประวัติการจัดสร้างเดี๋ยวผมก็จะมาย้ำเรื่องโค้ดอีกรอบหนึ่งที่เพื่อนก็ฟังไปนั่นเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนฟังไปทีนี้นะส่วนท่านใดที่ว่าอ่ารู้แล้วการจัดสร้างวันปลุกเสกอะไรก็อันนั้นก็เลื่อนผ่านไปได้ไม่เป็นไรนั่นเพื่อนนะ ทีนี้วัตถุประสงค์นั่นเพื่อนนะเหรียญนั่งพานบ้านคลองนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ดีมากเลยนะเพื่อนนะก็คือว่าหลวงพ่อคูณนะอนุญาตให้จัดสร้างนั่นเพื่อนนะโดยการขออนุญาตของพระฉัตรชัยนั่นเพื่อนนะพระฉัตรชัยอภินโทนั่นเพื่อนนะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะ เรียกว่าพระอาจารย์ฉัตรชัยแล้วกันนั่นเพื่อนนะรองเจ้าคณะเขตยี่สิบเอ็ดนั้นเพื่อนนะชลบุรีนั่นเพื่อนนะ อ่าวัดบ้านคลองตำบลเกาะจันทร์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั่นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะอ่าขออนุญาตจัดสร้างเพื่อหารายได้สร้างโบสถ์โบสถ์ของวัดวัดโบสถ์นั่นเพื่อนนะอ่า แล้วก็สร้างโรงเรียนหาทุนการศึกษาอ่าพร้อมทั้งอาหารกลางวันระดับประถมศึกษานั่นเพื่อนนะโรงเรียนบ้านคลองอ่าจังหวัดชลบุรีนั่นเพื่อนนะวัตถุประสงค์ดีมากๆเลยนั่นเพื่อนนะ ทีนี้อ่าการจัดสร้าง จำนวนการจัดสร้างอ่าทีนี้จำนวนการจัดสร้าง ก็คือหลังจากได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรอ่ามีการขออนุญาตจัดสร้างที่ถูกต้องนั้นเพื่อนนะก็คือว่ารายการจัดสร้างเนื้อทองคำนี่หนัก ยี่สิบสองจุดแปด กรัมนั่นเพื่อนนะอันนี้สร้างอ่าสี่ร้อย เก้าสิบเก้าเหรียญนั่นเพื่อนนะอ่าเนื้อทองคำเราอ่าไม่ต้องไปเช่านั้นเพื่อนนะเพราะแพงนั้นเพื่อนนะเราก็เอามาใส่ข้างล่างรายละเอียดแล้วก็ก็รู้เพียงที่ว่าสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนั่นเพื่อนนะทีนี้อ่าเพื่อนมาดูเนื้อเงินเนื้อเงินนี่สร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนั่นเพื่อนนะอ่าเพื่อนฟังไว้นะพวกความรู้ทั้งนั้นนั้นเพื่อนนะต่อไปเนื้อนวะเนื้อนวะนี่ ห้าพัน เหรียญอ่าทีนี้เนื้อทองแดงก็คือว่าเนื้อที่ว่าอยู่ในมือผมเนี่ยเนื้อทองแดงนี่สร้างทั้งหมดอ่า แปดหมื่นสี่พัน เหรียญนั่นเพื่อนนะมีตอกโค้ดอย่างเดียวนั่นเพื่อนนะไม่มีรันหมายเลขนะสำหรับเนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะทีนี้เนื้อเงิน เนื้อเงินโค้ดที่ตอกอันนี้เขาอ่าที่ว่าตอกเฉพาะนั้นเพื่อนนะเนื้อเงินนะเนื้อเงินจะเป็นอ่าเม็ดงาอ่าจะเป็นนะ เป็นนะเม็ดงานั้นเพื่อนนะนะเม็ดงาแบบไหนอ่านี่เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ นะเม็ดงานั้นเพื่อนนะอ่านะเม็ดงา นะเม็ดงาสำหรับเนื้อเงินนั้นเพื่อนดูดูโค้ดนะเพื่อนดูโค้ดนะไม่ต้องดูเนื้อนะสำหรับเนื้อเงินนั้นเพื่อนนะผมบอกเนื้อเงินอ่า เนื้อเงินนี่เนื้อในเนื้อเงินน่ะจะต่อโค้ดตัวอ่า นะเม็ดงาแบบนี้นั่นเพื่อนนะถ้าเนื้อเงินเป็นโค้ดตัวอื่นเป็นนะหัวกลมอ่าตัวยาอันนั้นไม่ใช่นั่นเพื่อนนะอันนั้นเพื่อนเพื่อนวางเลยอ่า อ่าถึงใครจะบอกว่าเก๋เพื่อนๆก็ไม่ต้องเช่า เนื้อเงินจะเป็นอ่านะเม็ดงาแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่าเนื้อเงินนะทีนี้เนื้อนวะอ่าเนื้อนวะ เนื้อนวะก็จะเป็น อ่าเนื้อนวะเป็นณหัวน็อตนั่นเพื่อนนะก็คือณหัวน็อตณกลมอ่ะบางคนแต่มันไม่กลมนั่นเพื่อนนะนี่นะอันนี้เนื้อนวะ จะมีโค้ดนี้โค้ดเดียวนะสำหรับเนื้อนะอ่าเนื้อนวะนั่นเพื่อนนะนี่จะเป็นณหัวน็อตแบบนี้นะไม่กลมนั่นเพื่อนนะดูนะเป็นเหลี่ยมๆนั่นเพื่อนนะ นี่สำหรับเนื้อนวะนั้นเพื่อนนะ ส่วนอ่าส่วนเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงก็คือเนี่ยเนื้อทองแดงทั้งสามเนี่ย จะพบเจอทั้งสาม ทั้งสามโค้ดก็คืออ่าณเม็ดงาณหัวน็อตแล้วก็ ยาอ่าโค้ดยาโค้ดยาเม็ดงาเพื่อนๆไม่งงนะอ่าก็คือว่าทองแดงอ่ะจะเจอสามโค้ดเลยส่วนอ่าเนื้อเงินเนื้อเงินก็คือว่าเป็นณเม็ดงาอ่าก็เหมือนเป็นรูปเม็ดงารูปหยดน้ำอ่ะเออบางคนก็เรียกหยดน้ำอ่าส่วนเนื้อนวะอ่าเนื้อนวะเนื้อนวะก็จะเป็นณหัวน็อตอ่าณหัวน็อตนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้ไม่งงอ่าส่วนอ่าโค้ดอ่ายาเนี่ยจะเจอโค้ดยาโค้ดนะ จะเจอในเนื้อทองแดงทั้งสามโค้ดนั่นเพื่อนนะแต่ที่หายากอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอ่าก็ฟังทางนู้นบ้างทางนี้บ้างเขาก็ว่าอ่าณหัวน็อตคือว่าเนื้อไอ้โค้ดที่ว่าตอกอ่านวะณหัวน็อตน่ะ จะพบเจอน้อยอันนี้ผมก็ อ่านำมาทั้งสามโค้ดเลยนั่นเพื่อนนะทีนี้อ่า ราคานั้นเพื่อนนะราคาอ่าราคาตอนนี้ก็คือว่าอ่าเนื้อทองแดงนั่นเพื่อนนะเนื้อทองแดงก็คือว่าอ่าผมก็อยู่ในอ่าราคากลางๆแบบนี้เลยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี่คือว่ารวมหมดทุกอย่างแล้วนั่นเพื่อนนะโอนนั่นเพื่อนนะอ่าส่วนถ้ากล่อง กล่องก็อ่าบวกไปอีก อ่าถ้ารับกล่องด้วยนั่นเพื่อนนะแต่ว่ากล่องผมมีไม่ครบนั่นเพื่อนนะกล่องมีส่วนมากเขาก็อ่า ไม่ค่อยจะรับกล่องส่วนมากกล่องก็จะทิ้งนั่นเพื่อนนะเพราะว่าวันนี้ผมไปตามบ้านนั้นเนี่ยก็จะเจอกล่องเปล่าแบบนี้นั่นเพื่อนนะเจอกล่องแบบนี้พระไม่อยู่อ่าอ่ากล่องหรือว่าใครอยากกล่องก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยบาทนั่นเพื่อนนะอ่าแค่นี้แหละ ส่วนโค้ดก็จะได้ไปทั้งอ่ามีตอนนี้ผมก็มีสามโค้ดนั้นเพื่อนนั้นเพื่อนทักมาได้เลยทักมาได้เลยอ่าโค้ดไหนอ่าสีแดงไม่แดงด้วยแล้วแต่จะชอบนั้นเพื่อนนะเอากล่องไหมอะไรเงี้ยผมก็จะให้ไปด้วยนั้นเพื่อนนะอ่าก็เพิ่มไปก็เป็นอ่าราคาพระอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอ่าถ้ารวมกล่องด้วยก็สภาพนี้นั้นเพื่อนนะคือว่าทั่วไปแล้วอ่ะไม่มีต่ำกว่าพันนั้นเพื่อนนะอ่าถ้ารวมกล่องรวมอะไรก็อยู่ประมาณพันนี้ไม่เกินพันห้านั้นเพื่อนนะให้สวยขนาดไหนนั้นเพื่อนนะก็อยู่ประมาณไม่เกินพันห้าของกล่องนั้นเพื่อนนะอ่าเพื่อนๆจะได้รู้ราคาด้วยแต่ถ้ามีราคาหลุดมาองค์สามสี่ร้อยอะไรนั้นเพื่อนๆก็หรือว่าเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ อย่าไปเห็นแก่ของถูกเลยนั้นเพื่อนอ่าเพื่อนๆเวลาจะเช่าหาเพื่อนดูดูพระเนี่ยเพื่อนดูจากคลิปผมเนี่ยอ่าหรือว่าจะเช่าจากผมเนี่ยไปเป็นตัวอย่างดีมากเลยนั่นเพื่อนนะอ่าผมก็จะทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรสำหรับ FC ก็มีอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะโทรมาทักมาเราโอนเงินเสร็จบอกที่อยู่ผมส่งให้เลยนั่นเพื่อนนะอ่าทีนี้ก็ฝากไว้นั่นเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นั่นเพื่อนนะเหรียญอ่านั่งพานบ้านคลองนั่นเพื่อนนะคือว่าตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณเนี้ยราคาก็คงที่แล้วนั่นเพื่อนอยู่ประมาณพันกว่าบาทนั่นเพื่อนนะอ่าท่านเพื่อนไปเจอเหรียญละสามร้อยสี่ร้อยคือว่าต่ำอย่างเก้าร้อยก็ยังอาจจะมีอยู่นะแปดเก้าร้อยแต่ว่าก็จะสภาพว่าสึกนั่นเพื่อนนะสึกอ่าแต่สี่เหรียญที่ว่าผมนำมานี้ก็คือว่าเป็นสภาพที่ว่าหน้าตาคมชัดนั่นเพื่อนนะคมชัดนั่นเพื่อนนะอ่า ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นั่นเพื่อนนะอ่าเหรียญนั่งพานอ่าบ้านคลองนั่นเพื่อนนะอ่าจัดสร้างพิธีการจัดสร้างแล้วก็ผมบอกก่อนนะว่าอ่าเหรียญรุ่นเนี้ยอ่าตอนแรกอ่ะได้นำเข้าพิธีอ่าเหรียญนั่งพานชนะมารปีสามเจ็ดเหรียญนั่งพานชนะมารนะที่ว่าเล่นกันอันนั้นมันอ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ได้เข้าพิธีปลุกเสกนะเนี่ยเหรียญเหรียญในมือผมเนี่ยเข้าปลุกเสกที่วัดบ้านไร่หนึ่งวาระแล้ว ได้นำไปปลุกเสกที่ วัดบ้านคลอง ตำบลเกาะจันทร์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีอีกหนึ่งวาระนั้นเพื่อนนะแล้วก็วัตถุประสงค์การจัดสร้างก็ดีนะสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนทุนการศึกษาพร้อมทั้งอาหารกลางวันระดับประถมโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านคลองโรงเรียนบ้านคลองนั้นเพื่อนนะอ่าก็ทั้งหมดทั้งมวลท่านเพื่อนไม่เข้าใจก็ลอง ฟังอีกคลิปหนึ่งมีเวลาว่างนั่งกินข้าวหรือว่าพักเที่ยงพักกลางวันเงี้ยเลิกงานก่อนนอนเพื่อนนะดูคลิปผมเพื่อนๆจะได้เป็นนะจุดจ่ายตังค์ตรงไหนอะไรตรงไหนก็ฝากไว้คลิปนี้นะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้เพื่อนประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับฝากไว้นะครับเทิงไอยวัฒน์ FC ขอบคุณครับ